ครับผมก็
ตอบมองกล้องนะ
ชาคูซ่าค่ะ
ตอนนี้มือกลองผมอยู่พักอยู่ข้างหลัง
เขาหลังยังไม่พร้อมเหรอ
โอเค
พร้อมไหมคะ
สักครู่ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ
แป๊บนึงนะคะ
5 4 3 2
พูดเปิดตัวแคมเปญนี้วันนี้หน่อย
โหวันนี้สนุกมากแบบลั่นแบบสามย่านมิตรทาวน์นะครับผมแบบ คนให้การตอบรับดีมากๆ แล้วก็มีทั้งแฟนคลับของเรา แล้วก็แฟนคลับของเพื่อนๆพี่น้องศิลปินนะครับทางฝั่งของพวกเราทั้ง Music Creator ด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของโออิชิชาคูซ่าด้วย
ใช่ สามย่านสะเทือนเลย
สามย่านสะเทือน
อย่าสะเทือนจริง
บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศอบอุ่นครับ ตอนเล่นก็มีเหงื่อออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่อบอุ่นเลยร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลย เพราะว่ามันเดือดไงครับ วันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงเพราะเรามีเครื่องดื่มที่จะเติมความสดชื่นให้กับพวกเรานะครับ
เครื่องดื่มอะไรฮะเครื่องดื่ม
ชาคูซ่าไง
เห็นมีสองสีเป็นยังไงบ้าง
ชาคู
ครับผม
สอง
มีสองสีสอง
สีสองรส
อ๋อสองสีของผมเป็นของผม
รสชาติ
represent ความเป็น honey lemon นะครับผม
ความเป็นองุ่นเคียวโฮนะครับ
ครับผมถ้าใครชอบแบบความหอมแบบองุ่นก็ต้องคนนี้เลย
อ๋อ
ใครชอบความแบบว่าหอมหวานก็ต้องเป็น
แล้วหอมหวานเหรอ
หวานจริง
แต่คือชอบแยกกันกิน
ชอบแย่งกินแต่บางทีก็สลับกันบ้างเอ๊ะแปลกๆนะ
เอาพูดถึงความซ่ามีดี
ครับผม
แล้วก็เพลงเราซ่ายังไง
พวกเราก็เป็นคนซ่าๆใช่แบบเป็นคนแบบสนุกสนุกนอกกรอบไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กเรียบร้อยขนาดนั้น แต่ว่าในสิ่งที่พวกเราทำอ่ะมันก็สุดท้ายปลายทางก็คือความสร้างสรรค์แหละผมเชื่อว่าเด็กในวัยเรา หรือว่าแม้กระทั่งวัยที่โตขึ้นในยุคนี้ gen เนี้ยผมว่าทุกคนมีความเป็นเด็กมีความซ่าในตัวกันอยู่เสมอ
ซ่าจนมีเพลงเลยเนาะ
ซ่าจนมีเพลงใช่ครับ
อยากพูดเรื่องเพลงหน่อย
ครับผมเพลงนี้ก็ได้แชร์ไอเดียกับพี่ๆทางโออิชินะครับผมก็ได้เพลงของพี่ๆ25 Hours นะครับผมมาทำการเหมือน rearrange ใหม่ มาทำการแบบว่าให้เหมือนกับว่าซ่ามากยิ่งขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้ว direction ของพี่ๆเขาเนี่ยค่อนข้างตรงกับสินค้าอยู่แล้วนะครับ ตรงกับความที่แบบว่าซ่ามีดีอยู่แล้ว มีความนอกกรอบ มีความแตกต่าง มีความสนุกสนาน แต่พวกเรามาเติมความซ่าในแบบของ Paper Planes ได้มากขึ้น
ความรู้สึกที่เราได้เป็นคู่แรกของชาคูซ่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเพิ่งจริงๆเพิ่งทราบตอนที่พี่ๆบอกเลยเนาะ
ใช่รู้สึกดีใจมากรู้สึกแบบเป็นเกียรติ
ใช่ เป็นเกียรติกับพวกเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่คนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งจะได้มา represent สินค้ามันต้องมีความเหมาะสมบางอย่าง เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคดีแล้วที่ตอนเด็กๆเราซ่าเนี่ยจนมันติดตัวเรามาถึงตอนโตพี่ๆเขาเลยเลือกเราอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่าความที่มันซ่ามีดีอ่ะ
ครับ
มันต้องมีซ่าแล้วมีประโยชน์อ่ะซึ่งแบบมันรู้สึกว่า
ใช่
พอเราถูกเลือกอ่ะแบบว่าผู้ใหญ่
เราดูมีประโยชน์ขึ้น
ดูมีประโยชน์
โอเคสุดท้ายฝากหน่อยค่ะเพลงแล้วก็ดาวน์โหลดยังไงได้บ้าง
ครับผมตอนนี้เพลงของพวกเรานะครับกับโออิชิชาคูซ่านะครับผมก็ launch ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งปล่อยเลยครับผมสามารถเข้าไปดูได้ทาง
อันนี้เลย
YouTube นะครับ search ว่า Paper Planes แรงโน้มถ่วงซ่ามีดีนะครับผมในนั้นมีแบบ element หลาย ๆ อย่างที่พวกเราอยากให้ไปดูว่ามันแบบมันเปลี่ยนแปลงไปกันขนาดไหน และที่สำคัญครับ พวกเราใช้เสียงกระป๋องของชาคูซ่ามาทำเป็นเครื่องดนตรีในนั้น เยอะมาก ๆ อยากให้ทุกคนลองไปดู
มีทั้งเสียงที่เราฟังออกว่าเป็นกระป๋องแล้วเสียงที่แบบเอาไปทำเป็นเสียงอื่นโดยที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเสียงกระป๋อง
ต้อง challenge ไหมต้องทำ challenge นับไหม
ต้องไป challenge ทำเคาะกระป๋องครับ
อ๋อ เออ ท้ายฝาก ชาคูซ่า
ให้มาลองดื่มกัน
ครับผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะรู้จักโออิชิชาคูซ่ากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆกลุ่มใหม่ๆที่แบบว่าอยากจะหาเครื่องดื่มที่ทั้งซ่าแล้วก็ทั้งมีประโยชน์นะครับผมเพิ่มความสดชื่นนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับผมอยากจะแนะนำเป็น
ที่สำคัญตอนนี้มีเป็น packaging ใหม่ด้วย
packaging ใหม่ก็คือเป็นมังงะนะครับผมก็เข้ากับความซ่าแบบพวกเรานะครับผมแล้วก็ลองไปเลือกหารสชาติที่ชอบกันนะครับผม
ใช่
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง งานเราเอง ตอนนี้ยังอัดแน่นอยู่ปะ
งาน ยังอัดแน่นครับตอนนี้
โอ้ รู้ตายแล้ว อ่ะ
ใจเย็น
<laughs> เอออัดแน่นยังไงบ้างตอนนี้
ต้องสู้ต้องสู้ ตอนนี้งานอัดแน่นก็คือเหมือนกับว่าเรา limit งานโชว์ไว้
อืม
ประมาณนึงประมาณ15งานแต่ว่า เราย้ายมาทำเป็นเบื้องหลังมากขึ้นเหมือนแบบว่าถ้าช่วงนี้จะได้เห็นเราเหมือนว่าไปอยู่ตรงเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นเพราะเรารู้สึกว่านอกจากเบื้องหน้าแล้ววันหนึ่งกราฟของวงก็จะมีคงที่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการกลับมาทำเบื้องหลังมันจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็ยังได้อยู่กับดนตรีด้วย
ถ้าทำงานพรีเซนเตอร์บอกว่าปีนี้กวาดไปเกือบ20 ตัว
จริงหรือเปล่า
ประมาณ
โอ้
น่าจะถึงครับน่าจะถึง
เออรู้สึกไงบ้าง
ถ่ายไปแล้ว 10 กว่า
รู้สึกไงบ้างคิวฮอตขนาดนี้
ก็คิดว่าตัวเองมีประโยชน์ขึ้นในปีนี้แหละครับผมรู้สึกว่าตัวเองซ่ามาตลอดเลยแล้วก็ ไม่คิดว่าลูกค้าจะให้ความไว้วางใจพวกเรา
อ่า
ได้เหมือนเล็บ
รู้สึกดีนะที่แบบว่ามีคนใช่
รู้สึกดีใช่แล้วก็ที่สำคัญเราได้กินแบบของอร่อยได้ใช้ของดีๆตลอดเลยเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์คือแบบตรงตามที่เราชอบมากๆเลยใช่อย่างเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็ได้ทานตลอดใช่
ฟันเป็นแบบ100 กว่าล้านค่ะเขาบอก
อยู่ที่แกรมมี่นะครับ 90% ล้อเล่น
เฮ้ย
<laughs> ยอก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  ก็พอแบบเขาเรียกว่าชีวิตดีขึ้น ครับสามารถมีแบบว่าใช้ชีวิตได้ ได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เหมือนแบบโฟกัสในสิ่งที่เราชอบมากยิ่งขึ้นเพราะเราไม่ต้องพะวงเรื่องเงินมากเรื่องเงินครับใช่
กับคำว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของตอนนี้ครับรู้สึกเราเป็นพรีเซนเตอร์หลายอย่างมาก
ใช่ครับขนมเด็กไปยัน โห
โอ้โห
ไปยันครีมทากันยุง
เป็นแบบโอ้ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าจะมาแบบ
บางอย่างยังไม่ได้ ปล่อยออกมาก็ว้าวอยู่
อืม
ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่
ยัง มีอีกด้วย
มี ปล่อยยัง
เห็นว่ายังติดต่ออย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปล่อยอย่างต่อเนื่องใช่ครับก็รอดูว่าจะไปสุดที่ตรงไหนนะ
อุ้ย
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ยังสนุกกับงานที่แบบเข้ามาทุกรูปแบบ
ใช่ยังสนุกตอนที่ยอดเงินเข้าในบัญชีอ่ะแบบ ดูแล้วแบบโหสนุกมาก
เออ
ดูอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
มีแรงพอว่าไหนแบบเงินเข้าไหมมีแรงทำงานทันที
เออ ไม่ต้องเป็นเสียเรื่อง
อะไรนะครับ
เป็นเสียเรื่องเป็นเสียเรื่อง
พวกเราก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมใช่ยังประหยัดเหมือนเดิมครับพวกเรา
เออ
ยังรับได้เรื่อย
ยังมีแรงใช้เงินกันอยู่ครับยังรับได้เรื่อย
ค่ะ
ก็มีแรงทำงานนะ
ๆใช่ใช่ครับ
ๆเออถ้าทำชีวิตเราเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างพอมันงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
พอมันงานเยอะชุดเออ
ก็ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปก็คือทำงาน แบบเป็น routine มากขึ้นแบบว่าตื่นเช้ามาไปทัวร์ กลับมาทำงานเบื้องหลังต่อเป็นอย่างเงี้ยครับ loop ไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าในแง่ความแบบว่าบทบาทหรือการรับผิดชอบสังคมอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงก็คือเหมือนกับ เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องเลี่ยงที่จะทำในที่สาธารณะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดหลายๆหลายๆ step มากขึ้นเพราะว่า มีเยาวชนแล้วก็แบบพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ย
งานดึกตอนนี้100%ก็คือบ๊ายบายหรือเปล่า
อะไรนะครับ
งานดึกสำหรับพวกเราอ่ะ
งานดึกมีครับ
ยัง
ยังทำเนาะ
มี
เป็นหลักอยู่ครับ
เป็นหลักสมมติว่าเดือนหนึ่ง15 งานเราจะเล่นดึก15แล้วก็จะแทรกงานกลางวันเข้าไป
เออไอ้บอกว่าล่าสุดซื้อบ้าน
ใช่ ใช่เป็นบ้านหลังที่สองใช่ก็เซนก็ซื้อบ้านหลังแรกไป
เออ
เหมือนกับว่าก็พอใช้ชีวิตมาประมาณนึงทุกคนน่าจะรู้ไลฟ์สไตล์ตัวเองแล้วก็หาอะไรที่มันตอบโจทย์กับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองตอนแบบวันเกิดอะไรเงี้ยครับให้เป็นรางวัลชีวิต
แต่ละคนแต่ละคนฟินไหมพอเราได้ทำเพื่อชีวิตตัวเอง
ฟินเพราะว่า
ได้ตอบแทนตัวเองอ่ะ
โอ้ฟิน
สนุกสนุกครับ
มีเสียน้ำตากันบ่อยครับเพราะว่าเราสองคนอ่ะผ่านกันมาแบบเยอะมากๆแบบว่าตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรเลยดูเดี๋ยวมันดูเศร้าเกินไปนะครับ
เฮ้ย <laughs>
ใช่แต่ว่ามันจริงเพราะว่า
มันเป็นเรื่องจริงครับ
คนนี้คือแบบเอาแต้ม ร้านสะดวกซื้อไปแลกซาลาเปากินเลย
อ๋อชีวิตผ่าน emotion ทุกอย่างมัน
ใช่ แล้ววันที่แบบเพลงกำลังจะดังอะครับ
เออ
เขาไม่มีงานทำพอดี
อ๋อ
ก็
ตกงานพอดี
คือพะงาบพะงาบอยู่แล้วอะแบบอยู่เงี้ยพะงาบอยู่เงี้ย
งานทัวร์ปุ๊บเข้ามาพอดี
งานทัวร์เข้ามาพอดี
รอด
ไม่งั้นแย่เลย
จนวันนี้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่แบบว่าเราทำกันแบบว่าไม่เหนื่อย
อ่า
แล้วก็ทำโดยที่แบบว่าไม่ท้อแล้วก็ พอวันหนึงมาถึงเป้าหมายแล้วก็รู้สึกว่าเราเลือกถูก
น้ำตาแห่งความภูมิใจมายัง
ร้องไห้ไปในรายการอะไรเงี้ย
ร้องไห้ไม่ออก ดีใจแต่ร้องไห้ไม่ออก
ร้องไห้ไม่ออกแต่หน้าเซนอยู่เงี้ย
เออ
พอเราได้เห็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงเป็นไงบ้างจากน้ำพักน้ำแรงเราเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
ได้เห็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของเรา
พอได้เห็นบ้าน ที่เป็นน้ำพักน้ำแรง
ผมมีเรื่องสั้นๆเล่าให้ฟังตอนเขาเข้าไปหมู่บ้านเขา
ว่า เออ
นะวันแรกเขาเข้าไปด้วยกันที่แบบว่ารปภถามว่า มาทำอะไรครับมาดูบ้านครับ รอบที่สองเขาเข้าไปมาทำอะไรครับมาบ้านตัวเองครับนี่
เออ
ปกติปกติเขาจะแบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่าติดต่อนิติครับอะไรอย่างนี้
ภูมิใจ แลกบัตรอ่ะ
รอบที่ผมมา อ๋อบ้านเลขที่นี้ครับนี่
นี่ไปเอิดซะแล้ว
เออ เรียกว่า
อะไรประมาณนั้น
มันโอเคมันชีวิตมันโอเคขึ้นเยอะ
ใช่ก็สนุกสนานกันไป
อืม ไอ้ใครเรื่อง
อ่ะกินเรื่องค่ะ
ไอ้บอกว่าช่วงนี้ยังมีแบบว่าพ่อแม่ให้อัดคลิปสอนลูกอยู่เหมือนเดิม
โอ้มีครับมีแอบ ปฏิเสธบ้างเพราะว่าอัดคลิปนึงก็ใช้เวลานานอะไรเงี้ยเราอยากจะทำให้เหมือนแบบเท่ากันทุกคนด้วยแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปเลี้ยงน้องๆเนาะ เราอาจจะเจอกัน3 วัน สมมติว่ามีคลิปให้น้องๆน้องๆก็อาจจะแบบเป็นเด็กดี3 วันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องไป
ส่วนใหญ่ให้สอนเรื่องอะไรคะ
ส่วนใหญ่ให้สอนเรื่อง การตั้งใจเรียนตื่นไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้แบบว่าเป็นเด็กดีอะไรเงี้ยเลิกเล่นเกม
เป็นเด็กดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าเด็ก
พี่ก็ยังเล่นกันอยู่เลย
พอเราก็เล่น
เราก็เล่น
พอเราก็เล่น
ใช่พวกเรายังเล่นเกมกันอยู่ก็เลยไม่กล้าบอกก็เลยบอกไปว่าเล่นให้เป็นเวลานะ
เออ
อะไรประมาณนี้
รู้สึกไงครับอยากเป็นต้นแบบของน้องๆ
รู้สึกเสี่ยงๆรู้สึกกลัวว่าวันหนึ่งจะทำอะไรไม่ดีออกไป
กลัว ก็ยังเสี่ยง
อย่างเช่นสมมติว่าแบบ ดื่มอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเดินไปแล้วน้องๆเห็นกลัวน้องๆเดินไปหาร้านชำป้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อ
ก็ยังต้องระวังตัวเองมากขึ้น
ก็ต้องเขาเรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมดีกว่าใช่พวกเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมีผิดมีถูกอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมดีกว่า
เออ
ฝากกับน้องๆหน่อยคนละข้อฝากกับน้องๆคนละข้อค่ะ
ฝากถึงน้องๆคนละข้อใช่ไหมครับ
เออ
ผมคิดว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขผมอยากให้น้องๆแบบมีความสุขมากๆเพราะตอนเด็กๆเราขาด moment ช่วงวัยเด็กไปเยอะช่วงวัยเด็กมันพอมันผ่านไปแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วใครๆก็อยากเด็กใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับยังอยากเด็กกันอยู่
แน่นอน
ยังเด็กอยู่ค่ะ
ยังเด็กอยู่
ยังเด็กอยู่ด้วย
โอ้ใช่ครับอยากให้แบบใช้ชีวิตเด็กให้เต็มที่
อ่ะเป็นแล้วครับ
ก็คงอยากให้สนุกกับสิ่งที่ทำอะไรเงี้ยเริ่มด้วยความสนุกแล้วก็ อันนี้เมื่อกี้เลยมีความเป็นเด็กในตัวเองให้เยอะ
อ่า
โตขึ้นก็ยังแบบอยากให้เก็บความเป็นเด็กไว้อะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วข้อสอบแล้วข้อสอบ
เราก็สอบนะ
เออโอเคคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ